สวัสดีครับ กลับมาพ้อกับช่องสายชล channel มื้อนี้สายชลมีแหนมใหญ่ครับ แหนมแผ่นใหญ่ครับ สองก้อนมีแบบไอ้สดกับแบบทอดครับ ลูกสาวทอดเมื่อกี้นี่แหละ ก็มากินกันเลยครับ แหนมกับกระเทียมกับพริกหน่วย ของใหญ่ก็มีนะครับ ฮ้อนครับ ลูกสาวนึ่งใหม่ๆ แบบแหนมสดก็มีครับ นี่ครับ แหนมพริกหน่วย ขออภัย แซ่บเกินไป ผักกับก็มีพวกกะหล่ำผักกาดหอม พริกสด พริกแดง พริกเขียว กระเทียม หลายผักอยู่ครับ เขียวบ่ต้องหักดอก เป็นหน่วยโลด แซ่บครับแหนม เป็นว่าแหนมหนังหมูว่าซั่น สั่งได้เด้อครับเด้อ ตามเพจทั่วไป กระเทียมมึงก็ดู เดี๋ยว ขออภัย มีแนวหนึ่งอยู่ มันก็บ่คาวปานใดดอก อันนี้เป็นไวน์แดงครับ ไวน์แดงครับ เขาว่ากินกับพวกเนื้อพวกหมูว่าซั่น สายชลลองเบิ่ง โอ้ คักอยู่ครับ ก็ส่ำนี้ละ พริกหน่วยครับ พริกหน่วย ใหญ่ครับแหนม โลหนึ่งประมาณแผ่นละครึ่งโล เอา บัดนี้ บ่เผ็ดให้มันฮู้ไป นี่แบบสุกครับ แบบทอด ให้เบิ่งกันนะ จักเทื่อก่อน โดนเทื่อครับ ก็อย่าว่ากันเด้อ ก็เพื่อความบันเทิงกันแล้วกัน เอาบัดนี้ บัดนี้สิเป็นคำตาสวดเด้อบัดนี้นะ เดี๋ยวกับข้างหมดแล้วล่ะ เอาคำใหญ่ครับพี่น้อง มื้อนี้ก็วันจันทร์ครับ วันหยุดกินหยองคือเก่าครับ บ่ได้ไปไส พักผ่อนครับอยู่กับลูกกับเมีย มีเวลาก็อัดคลิปให้พี่น้องได้เบิ่งกัน ก็ขอบคุณทุกคนทุกครับเด้อ ที่เข้าไปเบิ่งครับไปติดตามให้ สายชล channel บ่ว่าจะเป็น TikTok และสายชล channel ขอบคุณหลายๆครับ พริกหน่วย บ่เบิดง่ายเด้พี่น้องเด้อ มันแผ่นใหญ่ครับ ครับ สำหรับคลิปนี้ ก็ไว้ส่ำนี้ก่อนครับ ขอบคุณทุกคน ที่กดติดตามให้ พบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ